หมู่บ้านปิ่นเจริญ3ขอขอบคุณ กรุงเทพมหานครที่เข้ามาปรับปรุงไฟส่องสว่างทุกซอยในหมู่บ้าน
งานครับ
สุดคนนี้ <laughs> เอาไปเท้าลง ไวกว่านี้ทำให้มันไว เทินกลับหลังไม่ใช่ออกข้าง นับ มาหมุนซ้ายหมุนขวานะ ให้ไวกว่านี้
7 8
นั่นแหละ ใส่ปูตินกระชับกระเฉง
2
3หมุนซ้ายหมุนขวานะอย่าหมุนข้างเดียว50ลูก ถ้าแบบนี้มันใช้น้อย
1 2
ทรงตัวให้ได้ไอเดีย
4
เอาไปใช้ตอนเล่นทีมตรงนั้นแหละถ้าแบบนี้มึงจำไว้ที่สอนมึงไปอ่ะ
9 2
ไอ้หกที่ปูตีนหนูจะปริงให้พร้อมกับหกดิ หนูหายไป2 วันหนูไม่เป็นเลยเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้อะอย่าไปหลับตาดิ เนี่ย ไปเท้า ไป ไป อย่าช้าดูเพื่อนเขาด้วยปูตินถ้าหนูจะช้าหนูจะไปไหนไม่ได้จะบอกให้ ความแคล่วคล่องว่องไวไม่ ล็อกปุ๊บ ดูเพื่อนเขาดิกับมึงคนละเรื่องเลย หมุน ได้อ่างตัวใหญ่เดียว ไอเดียว เดี๋ยวไปนั่นแรกเท้าเดียวไปนู่นเท้าหนึ่งไป ไปเท้าเดียวเลยไปนะเท้าเดียวไปนั่นแหละหมุนแล้วเปลี่ยนเท้า นั่นแหละออกมาด้วยความไวยังไงก็ได้มา ดูไว้ นะ อ๋อ ไป ออกมาอย่างไวนี้มันคือความรู้สึกขยับ นั่นแหละ เท้าต่อเท้าคนโดนบอลเท้าต่อเท้านั่นแหละ นี่ของเท้านั่นแหละ ไปปูติน ไป จ็อกกิ้งมาเร็วไปโหมตัวไปหน้าดิตอนตะปิ้นตัวโหมไปหน้ามือแกว่งช่วย ทำมือหลวมๆไว้เดียวแล้วแกว่งมือสะบัดมือช่วยอ่ะ เป็นทรงอย่าก้มหน้า ยืนเฉยๆให้เขามาแตะมืออย่าไปสะบัดไปนู่นไปนี่ ไป นั่นแหละไปพลิก นั่นแหละไป นี่คือหนึ่งเซตแต่คนละ3เซตพอเฮ้ย จืดเยอะๆเห็นพี่นิกก็ยังผลของการไม่วอร์มอัพร่าง
อะไร โคตรอลบานเลย
ยายายาปวดปวด
เท้าส้มอ่ะ
เขาบอกแม่แล้ว
โอ้เชีย ชื่อคล้ายๆนักบอลเลยพรีเมียร์ลีก เฮ้ยไม่ใช่ดิประตู มา